สวัสดีครับ จากร้านบายพาสเบาะนะครับผม คันนี้เป็น ISUZU D-MAX ปี ศูนย์แปด นะครับ ลูกค้าเปลี่ยนเบาะคู่หน้าเป็นเบาะมือสองญี่ปุ่นนะครับ MAZDA SPEED นะครับ เบาะผ้าสภาพสวยเลยครับ ผ้าสวยฟองน้ำแน่นนะครับ เบาะถอดผ้าซักทำความสะอาดเรียบร้อย ฟังก์ชันการใช้งานเลื่อนหน้าถอยหลังครับ มือเดียวคล่องๆเลยเป็นรางยูนะครับผม อ่า ปรับสูงต่ำได้ครับ โช้คขึ้น โช้คขึ้น โช้คลงครับผม ปรับเป็นนอนได้ปกตินะครับผม เป็นผ้าดำตะเข็บแดงนะครับ ปัก MAZDA SPEED ครับผม เบาะพับได้เยอะนะครับ ขึ้นลงแคปได้นะครับผม อ่า ช่องว่าง ชุดประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายด้านคนนั่งนะครับ อ่า ด้านซ้ายสวยๆ กริบกริบปีกสูงนะครับ ขึ้นลงยกก้นหน่อย ตัวพิงค่อนข้างกระชับนะครับ มีปีกระดับหนึ่ง อ่า ให้ดูมิติ อ่า ประมาณนี้ เดินหน้าถอยหลังคล่องๆครับ การแปลงขาติดตั้งต่อเหล็กจากเบาะไปหารูเดิมของรถนะครับ ใช้เหล็กให้หนานะครับ ไม่ได้เจาะรถเสียหาย รับประกันดูแลให้หลังการติดตั้ง ประมาณนี้ยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับ บายพาสเบาะชลบุรี ศูนย์แปดห้า ศูนย์เก้าศูนย์ สามแปดห้าห้า ขอบคุณครับ